สวัสดีครับผม กรีดยางแล้วแล้วพี่น้อง ตะเวนขึ้นเลย สวยแน่จักหน่อยแหละนี่ หกโมงเลยมา กรีดยางแล้วแล้ว จามตีสี่ขึ้นขึ้นหนาวคักแท้ เลาะเบื้องน้ำยาง อย่ามันกัน หนาวหลายเพิ่นบ่อยากออกเลยเนี่ย ก็พอได้อยู่ครับ ถือว่าพอได้อยู่มันย่อยย่อยซ่าเข้าว่าน ย่อยอืด ย่อยอยู่ครับ มันหันอืด พอได้ พอได้น้ำยางอยู่ เบิ่งตัวก้อนจก โอ้มีอยู่ ก่อนขึ้นมา หน่อยหนึ่ง ตัวนี้เออใครสมควรได้ตัวนี้สมมันก้อนใหญ่อยู่นี่ สมควรอยู่ซะ ต้นใหญ่เลยสั เบียกปันใดหลายอยู่บ่ พอได้ขลุ่น พอได้ขลุ่น แถวนี้เลยสันแถวนี้ ออกอยู่ ว่านคือไข่คนนี้อยู่เรื่อยๆได้ ท่านได้จบเกมบ่ท่านได้หยุดบ่ ย่อยเลยล่ะ ไม่ไม่ได้ดังไฟฝิง แจ้งมาแล้วคือควร อุ่นขึ้นอุ่นขึ้นแดงตะเวนแดดมาละ ออกอยู่ หลายอยู่ดีมันก็ได้ ยังย่อยอยู่ อืมก็จะครึ่งนะ ถือว่าได้หลายอยู่ถือว่าออกไปเสมอนี่ ออกออกออกมือนี่ สมมันเย็นนี่นะมา มานี่ครับผม สวัสดีครับ